ให้ดูอะไร ต้นหนามพรม ไม้ป่าชนิดหนึ่ง เดี๋ยวปาก <laughs> นี่ดูดูหนามมันนะนี่ แหลมจิ๊บเลย มันจะเป็นแง่งนี่ไอตัวนี้สองแง่ง เหมือนหอกอะไรบางอย่างนี่สองแง่งไง เดี๋ยวแต่ทายให้ดูเห็นว่ามันเป็นสองแง่งเห็นไหม หนึ่งสอง เป็นสองแง่ง ต้นหนามพรมเขาว่ามันเป็นยาด้วยนะแต่ไม่รู้เป็นยาอะไร มันเป็นอยู่เกิดอยู่ในป่ามันเป็นพุ่มๆคล้ายๆเป็นเถาวัลย์แหละเป็นพุ่มๆอันนี้ลูกเล็กของเขาเนี่ย สีเขียวๆนี่ลูกเล็กเขาเนี่ยเป็นน้ำนะ นี่น้ำแหลมๆนี่ แต่ว่าเขาว่าเอาไปทำบอนไซนี่มันแต่งกิ่งได้สวยนะ เพราะว่าใบมันเขียวไงใบมันเล็ก เขาขุดเอาต้นไปทำบอนไซ เอาไปเพาะ ลักษณะใบก็อย่างที่เห็นนี่แหละ อันนี้พุ่มมันใหญ่มันขยายพันธุ์เยอะเลยเต็มเลย บางที่บางแห่งมันก็สูญพันธุ์ไปแล้ว อืมน้ำ น้ำพรมน้ำพรม ใครไม่เคยเห็น